สวัสดีครับพี่ๆนะครับ ตอนนี้น้องโอนะครับ ยืนอยู่ที่ ตำบลบางลูกเสืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ เนื้อที่แปลงนี้นะครับ มีเนื้อที่อยู่ที่ 64 ไร่กับอีก 3 งานนะครับ ท่านเจ้าของขายที่ไร่ละ 300,000 บาทนะครับ รวมๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 19 ล้านเศษๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นะครับ ที่แปลงนี้นะครับนะฮะมีหน้ากว้างจากด้านหน้าที่เข้ามาเลยด้านนู้นเลยนะครับ ผมยืนอยู่กลางพื้นที่นะครับณตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 125 เมตรนะครับ ประมาณนี้และมีความลึกลงมานะครับลึกเข้าไปเลยนะครับตามแนวนี้เลยนะครับ จนสุดถึงนู่นเลยนะครับ อยู่ที่ 700 เมตรนะครับ เป็นแปลงใหญ่นะครับ แปลงนี้นะครับ ท่านใดสนใจรบกวนติดต่อมาได้เลยนะฮะณปัจจุบันนะครับ ท่านเจ้าของ ทำบ่อเลี้ยงปลานะครับ ผมประมาณนี้นะครับณตรงพื้นที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ จะสูงจากพื้นที่จริงส่วนด้านหลัง นะครับ เพราะว่าทางเจ้าของก็คือปรับหน้าดินเพื่อที่จะมาทำถนน นะครับ นะฮะคือจริงๆพื้นที่เดิมดั้งเดิมของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะค่อนข้างต่ำอยู่แล้วช่วงนี้นะครับ ถามว่าถ้าช่วงน้ำเยอะ มีน้ำท่วมไหมนะครับ น้ำก็จะขึ้นสูงครับตามธรรมชาตินะครับ พื้นที่ใกล้เคียงก็มีจัดสรรนะครับ เป็นแปลงพื้นที่จัดสรรด้านฝั่งนู้นนะครับ ขายหมดเรียบร้อยนะครับ ท่านใดสนใจลองเข้ามาติดต่อดูนะครับ ที่เบอร์ 0870370037 นะครับ นะฮะอยู่ในพื้นที่ตำบลบางลูกเสืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ ถามว่าอยู่ช่วงไหนของพื้นที่องครักษ์นะครับ เมื่อสักครู่ที่ผมวิ่งเข้ามานะครับ จาก สามแยกองครักษ์ตัดมาที่ตลาดองครักษ์นะครับ วิ่งมาทางเส้น โรงงานนิวเคลียร์นะครับ เป็นถนนดีเลยครับ ถนนอย่างดีลาดยางอย่างดีเลยนะครับ ตัดขึ้นมานะครับ ขึ้นมาก็จะผ่านในช่วงของโรงเรียนกีฬาของจังหวัดนครนายกนะครับ ประมาณนี้เอาพื้นที่คร่าวๆประมาณนี้ดีกว่านะครับ ส่วนรายละเอียดยังไงพี่ๆก็ ทักไลน์ผมเข้ามานะครับ นะฮะ0870370037 ที่เบอร์นี้เลยรายละเอียดเดี๋ยวส่งตรงกันเลยดีกว่านะครับ ในคลิปผมจะรีบพูดนิดนึงนะครับเพราะเมื่อสักครู่นี้ถ่ายไปแล้วเนี่ย อากาศตอนนี้แสงแดด อุณหภูมิค่อนข้างสูงนิดนึงทำให้มือถือผมไม่สามารถถ่ายได้ตอนนี้ก็ยืมร่มของพี่เจ้าของนะครับ มายืนถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะฮะ64 ไร่กับ 3 งานไร่ละ 300,000 ส่วนเรื่องราคา มาตกลงเจรจาคุยกันอีกทีนึงได้นะครับ เจ้าของคุยง่ายครับ คุยง่ายทุกแปลงครับ เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ทุกแปลงที่ผมลงขายนะครับติดเจ้าของทุกแปลงเป็นโฉนดคุดแดงทุกแปลงนะครับผมไม่ขายเอกสารสิทธิ์อื่นนะครับผมขายคุดแดงเท่านั้นนะครับประมาณนี้นะฮะ พี่ๆไม่เวียนหัวเนาะ นะครับผมยืนอยู่กลางพื้นที่นะครับ จากด้านฝั่งนู้นนะครับถ้าจะยืนจากด้านนู้นไล่มาคลิปฝั่งนี้คือผมเป็นคนถ่ายคลิปแบบเป็น ถ่ายแบบบ้านๆนะครับถ่ายคลิปเดียวแล้วให้จบภายในคลิปเดียวเลยผม ไม่เอาไปตัดต่อหรือทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับ ท่านเจ้าของเลี้ยงปลานะครับ ลมแรงมากครับตอนนี้ถือลมจะไม่อยู่แล้ว นะครับท่านใดสนใจติดต่อผมเข้ามานะครับ ผมมีอีกหลายแปลงนะครับยังไงกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ Subscribe ทุกทางเลยให้ผมด้วยนะครับหรือมีอีกช่องทางหนึ่งที่ติดต่อผมได้นะครับ Facebook ของผมนะครับชื่อโอไฟซิ่งนครนายกนะครับโอไฟซิ่งนครนายกนะครับ นะฮะ ปัจจุบันผมก็ขายพวกไฟแต่งรถยนต์แล้วก็มีกล้องหน้ารถยนต์อุปกรณ์มือถือนะครับลองเข้าไปดูหน้าเฟซผมได้ นะครับฝากด้วยนะครับ6ไร่64ไร่3งานไร่ละ300,000นะครับ ข้อมูลส่วนอื่นที่ผมไม่ได้พูดไปยังไงรบกวน โทรเข้ามาถามผมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ